ค่ะบ้านไร่ไปเขาค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งอีหยังเนี่ยแม่เดี๋ยวถามย่าก่อนค่ะว่าย่าเฮ็ดหยังอยู่นะคะ
หมักน้ำหมักชีวภาพ จากเศษพืช เศษกับข้าวอยู่ครัวเรือนเรานี่ล่ะหมักไว้ใส่กากน้ำตาลไว้
ก็คือเป็นเศษอาหารเนาะ
เศษอาหารเศษพืช
เศษอาหารที่ เศษอาหารเศษพืช
ถ้าอยากได้มันเป็นน้ำก็เอาพวกพืชที่มันเป็นน้ำพวกหน่อกล้วยจั่งซี้ก็ได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยเขาเฮ็ดกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็สิแบ่งไปรดดอกไม้นำแล้วก็เอาไปรดหญ้าที่มันเป็นผำน้อยน้อยที่มันเกิดอยู่นำร่อง
อืม
เกิดอยู่นำร่องดอกไม้นั่นน่ะเราผสมที่เข้มข้น
ค่ะ
ใส่บัวรดแล้วมันก็สิหญ้าก็สิตาย
อันในนี้ผสมอีหยังเนี่ยก็ค่ะนี่
กากน้ำตาลหนึ่งส่วน
กากน้ำตาลหนึ่งส่วน
เศษพืชสาม น้ำ10 ลิตร
เศษพืชสาม
ส่วนผสมมัน
น้ำ10 ลิตรเนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้เราเพื่อที่จะไปเท
ไป
ลง
เทราดหญ้าน้อยหญ้าที่มันอยู่นำร่องดอกไม้เราก็สิบ่ได้ใช้สารเคมีแล้วก็สิเบาแรงการดายหญ้าเสียหญ้าจั่งซั้นแหมจ้า
ราดหญ้า เพราะว่าเราปกติเราก็เอาบักจกเนาะค่ะ <laughs> เอาจอบแล้วค่ะเสียบัดนี้อันนี้ก็เราย่าก็สิเฮ็ด
ก็เลยคิด
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
จ้าลองเบิ่งค่ะพี่น้อง
คือ เราผสมเข้มข้นรดแล้วหญ้ามันสิตาย
อืม ค่ะ
ถ้าหญ้าอ่อนอ่อน
เฮ็ดให้หญ้าตาย
จ้ะ
เราก็สามารถลดคันถ้าเราบ่เข้มข้นคักผสมบ่เข้มข้นนี่เราลดผักลดหยังได้แม่นบ่ค่ะ
รดผักรดต้นไม้รดท่อน้ำเสียในครัวเรือน ผสมฟางให้ปศุเลี้ยงกับพวกวัวพวกหยังได้หมดนั่นล่ะ
อืม
กินน้ำเสียจั่งซี้เราใช้ได้หมด
ค่ะ บัดนี้หมักไว้จักมื้อคะนี่ค่อยสิใช้ได้นี่
อันนี้หมัก2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
ถ้าเราใช้กับต้นไม้แล้วเราหมัก3 เดือน
โอ้
อันนี้มันกำลังส่งกลิ่นหอมอมเปรี้ยว มันสิเป็นแล้วนี่ถ้าหอมอมเปรี้ยวสิเป็น
ย่างผ่านนี่หอมค่ะตลบอบอวลค่ะหอมทั่วดอก
หอม
แปลงดอกไม้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
หอมหอมอีหลีเดะบ่เหม็นเหม็นเดะจ้านี่
อืม
หอมแบบหอมอมเปรี้ยวน่ะนะ น้ำหมักมันสิเกิด
บัดนี้เราก็สิเอาไปเทราดหญ้าเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ ตอนที่ย่าไปเทเราก็สิเอามาเทหญ้านำร่องเนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เนาะ คือในแปลงนี้เราก็ เอา ที่หนูคลิปครั้งที่แล้วเอาลงให้เบิ่งแล้วค่ะเฮาก็สิใส่แบบ บักจกจอบเลยนะคะจกดายหญ้าออกแต่ว่าทางข้างๆนี่เฮาก็สิใส่จุลินทรีย์นะคะที่ยาผสมบางหนึ่งหันนะคะ ที่ผสมบางหนึ่งหันก็สิมาลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะพุ่นนะคะ ในแปลงหญ้าหลายหลายค่ะ แต่ในแปลงนี้เฮาสิบ่เทเด้ค่ะบ่ใส่ เฮาสิใส่น้ำทั้งข้างแปลงเนาะพี่น้องเนาะค่ะสิมาเบิ่งว่าเพิ่นสิตายบ่นะคะว่าหญ้านี่เฮาสิตายบ่บ่มีอันตรายค่ะไม่มีอันตรายต่อพืชคนนะคะบ่แม่นต่อพืชบ่มีอันตรายต่อคนและสัตว์นะคะต่อพืชนี่ก็ เพิ่นว่ามันสิค่อยๆตายเหลืองไปแล้วก็ตายว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ นะคะก็สิ มาเบิ่งว่าตายแท้บ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นรุ่นทดลองนะคะทดลอง ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ทดลองเบิ่งค่ะ ทดลองเบิ่งนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะนี่ก็ ค่ำแล้วนะคะรดน้ำ อะไรก็ปลูกใหม่ค่ะ ทางพุ่นกะกำลังสิขยายปลูกพูนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิธีการ รดนี่ค่ะเอามาทดลองเบิ่งค่ะเอามาหดเนี่ยค่ะหญ้าน้อยๆน้ำรองเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละเนาะ
บัวมันอันนั้น
ใส่บัวค่ะ
บัวมันคา
มาลด
บัวมันคามันต้อง
นี่ค่ะ
มันบ่ได้กรองเนาะ
มันก็ต้องกรองเอาน้ำแบบ
มันต้องกรอง
ใสๆนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เขาก็สิมาเบิ่งว่าหญ้านี่ ตายบ่เนาะพี่น้องประมาณจักมื้อค่ะแม่คันหานี่เพิ่นสิตายหญ้านี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็สิเหลืองลง
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิค่อยๆเหลืองลงค่ะ ค่อยๆเหลืองลงเหลืองลงนะคะ เดี๋ยวน้องสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงว่า
มันบ่ออก
ตายแท้บ่นะคะ
มันคาเศษมัน กำลังหอม
หอมอีหลี
กำลังสมกำลังหอม หดมันโหลด
ปกติใส่บัวรดอันนี้ <laughs> บ่ได้กรองค่ะพี่น้อง
มันบ่ได้กรองมันต้อง
ทดลองให้เบิ่ง
กรอง
เนี่ยค่ะ โอ้โห คือจังน้ำต้มปลาแดก
มันก็แดงจั่งซี้ล่ะ กินกากน้ำตาล ถ้ามันกรองมันสิบ่เปียงเด้กรองแล้วเราก็ใส่บัวลาด
ปกติเขาใส่จอบเนาะค่ะนี่เนาะเสียเอาวันนี้ลองเบิ่งค่ะพี่น้องลองเบิ่ง คันถ้าได้ผลจังไดหนูก็สิ บอก
นี่เราก็มาเบิ่ง
สิมาเบิ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
นี่ค่ะ
คือเราผสมเข้มข้นแล้วมันก็สิเป็นยาฆ่าหญ้า ถ้าผสมถ้าหดรดดอกไม้เราก็ผสมหนึ่ง 1 ต่อ 500
ดอกไม้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สิมาถ่ายให้เบิ่งว่าตายบ่นะคะพี่น้อง ว่าตายบ่ อันนี้บ่มีอันตรายต่อคนและสัตว์แม่นบ่ค่ะ
เฮาใส่ไปเข้มข้นมันก็สิเฮ็ดให้
ธรรมชาติ
พืชเฮางาม น่าใส่เข้มข้นคือเป็นยาฆ่าหญ้าดีๆ นี่ล่ะ
เข้มข้นก็คือยาฆ่าหญ้า แต่ขนาดใส่เจือจางก็คือ
ลดต้นไม้
ลดต้นไม้ให้สวยงามนะคะพี่น้อง
สวย
โอเคค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มาชมคลิปเฮานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ มื้อนี้ก็บ้านไร่ใบเขา ขอกล่าวคำว่า ลาก่อนค่ะ ยกมือขึ้นบายบาย <laughs> เป็นความหมายว่าน้องลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ